สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พามาดูอะไรสวยๆงามๆนะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะคะ ใครที่เคยสัมผัสบรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ น่าจะรู้จักนะคะ หลายๆที่เขาก็มีกันนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ฤดูกาลนี้แหละค่ะที่มันมีดอกนะคะ ดอกบาน ดอกตูมนะคะ ดอกตูมก็งามๆนะ มีมดแดงห่วงด้วย อย่าว่าแต่มดแดง มดตัวเล็กๆ มดคันไฟก็มานะคะ ดำ ดำ เข้ากล้องไหม น้องดำเขาอยู่ตรงนี้นะคะ หมาดำ ถามเขาก่อนมันจะเข้ากล้องไหม เข้ากล้องไหม เข้ากล้องไหม ฮะ เข้ากล้อง เข้ากล้องทำตัวดีๆนะ ฮะ ทำอะไรเนี่ย นอนเล่น อากาศเย็นสบายเนาะ ค่ะ วันนี้ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะเว้ย มีถามว่า เข้ากล้องไหม เวลาเข้ากล้องก็ต้องทำตัวดีๆสิ ใช่ เวลา ว้าย <laughs> เป็นไร เวลาเข้ากล้องอะทำตัวดีๆ เอาไม่ต้องเข้าแล้วค่ะ ดอกไม้สวยนะคะ มันเป็นสีขาวได้ไง เนี่ย นี่ดูเกสรเขา สวยงามมากเลยนะคะ เอาไปลอยน้ำ เอาไปลอยน้ำคลองเล่นนะคะ มันลอยได้ หน้าตามันคล้ายเป็ดน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาฉีกส่วนไหนออกนะ เขาเอาดอกบานนี่แหละ คือต้องไปฉีกออกแล้วมัน พอฉีกเสร็จปุ๊บ มันจะมีรูปร่างคล้ายๆเป็ดนะคะ แล้วเขาก็ไปลอยคลองเล่นนะ มันก็สวยนะคะ ก็ดูเพลินตาดีนะคะ นานแล้วก็เลยจำไม่ได้นะ ไม่รู้ว่า ทำยังไงมันถึงได้แบบ มีรูปร่างคล้ายๆเป็ดแล้วก็ลอยได้อะ อ๋อดำ ว่าไง ถ้าจะเข้ากล้องต้องทำตัวดีๆ ค่ะ ก็มีอีกชนิดหนึ่งจะให้ดูเนาะ มันอยู่ใกล้กันพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านตาบ้างไหมเอ่ยนะคะ สีสวยมากเลย ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ